สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลา สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตัวล้อ ProBuild นะครับของ Boom Racing ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้เป็นตัว R สิบสอง นะครับ ก็คือจะมี รูอยู่ด้านหน้าของแผ่น ฝาหน้า ฝาหน้า สิบสอง รูนะครับ ก็ ProBuild นี่ก็จะเป็นตัวที่ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลายๆอย่างนะครับ เปลี่ยนตัวฝาหน้าก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนตัว ขอบล้ออะไรก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับฝาออกมาให้ดูนะครับ นี่ สามารถที่จะเปลี่ยนฝาหน้าเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ หรือว่าตัวขอบล้อที่เป็นสีเงินด้านเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมหรือสีแดงสีเหลืองอะไรก็มีนะครับ ดุมนั่นก็สามารถจะเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ อันนี้เป็นตัว ตัวสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวขอบเป็นสีเงินด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ใกล้ๆนะครับ ว่ามันสามารถที่จะปรับ ระดับความลึกสี่ สี่แบบ สี่ระดับได้ยังไงบ้างนะครับ อ้าวคราวนี้จะมา ดูตัวล้อนะครับของ ProBuild นะครับ ว่า มันมี กี่ชิ้นอะไรยังไงบ้างนะครับ ลักษณะล้อครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น สีดำด้านนะครับ R สิบสอง ก็คืออันนี้มี สิบสอง รูนะครับ รูรูใหญ่ๆเนี่ย มี สิบสอง รู แล้วก็รูน็อตรอบๆเล็กๆนี่นะครับ รอบๆเนี่ยมี สิบแปด สิบแปด รูนะครับ ใช้น็อตล็อกนะครับ ด้านหลังก็มีดุมมาให้นะฮะ ตัว ความกว้างของล้อก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในหนึ่งล้อเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่าก็คือ มีแหวนกลางหนึ่งอันนะครับ สองก็คือตัว ฝากระทะ สองฝั่ง ขอบล้อนะครับ สองฝั่ง นี้ก็หนาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวหน้าของมันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า R สิบสอง นะ ก็คือมี สิบสอง รูนะครับ แล้วก็แหวนล็อกนะครับ ลักษณะที่จะต้องประกอบเนี่ยอาจจะต่อเอาอย่างอื่นก่อน แล้วก็ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวไขล็อก น็อตติดกับตัวแกนเพลานะครับ แกนคานนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ มาไขในนี้ อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่า อันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษที่เขาให้มานะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ ตัวหกเหลี่ยมไอ้ตัวไขน็อตทั่วไปเบอร์เจ็ดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ใส่ไขได้นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้หนึ่งกล่องเนี่ยเขาให้มา หนึ่งอันนะครับหนึ่งกล่องมีสองล้อก็ให้มาหนึ่งอันแต่ถ้าเกิดเราซื้อสี่ล้อเราก็จะมีตัวนี้ถึงสองอันเลยนะครับเอาไว้ใช้ได้กับ ล้ออื่นใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเครื่องมือพิเศษอันนี้อีกสองตัวนะครับ เอาไว้สำหรับไขน็อตที่หัวมันเหมือนของจริงเนี่ยนะครับอันนี้ขนาด สามจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นน็อตตัวใหญ่ที่วางเอาไว้อันนี้เขาให้มาสิบสองตัวนะครับตัวนี้ ให้ไว้ใส่สำหรับตัวนี้ตัวยึดล้อตรงดุมดุมเนี่ยหกรู สองล้อก็สิบสองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขนาด เอ็ม สอง นะครับคูณ แปดมิลนะครับอันนี้เป็นหัวแบบหัวเหมือนเหมือนน็อตจริงเลยนะครับเหมือนน็อตของรถจริงๆนะครับเป็นลักษณะนี้เขาเลยต้องให้เครื่องมือพิเศษมาด้วยนะครับ สรุปว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีเครื่องมือพิเศษสามชิ้นแล้วนะครับหนึ่งชิ้น สองชิ้นแล้วก็สามชิ้นนะครับคุ้มค่านะครับ แล้วก็น็อตที่เขาให้มานะครับนี่เป็น เอ็ม สอง นะฮะ เอ็ม สอง คูณแปดนะครับสี่สิบตัวนะครับสี่สิบตัว อันนี้ก็ให้มาสี่สิบตัวเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใส่นะครับว่า ทำยังไงมันถึงจะใส่ได้ถึงสี่ระดับนะครับความลึกสี่ระดับนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยก็ ที่ตั้งค่ามาจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแหวนกลางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแหวนตัวหนา อันนี้ก็เป็นไม่ใช่แหวนเขาเรียกตัวขอบกระทะตัวบางนะครับ จริงๆมันจะอยู่อย่างนี้ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ ก็คืออันนี้นี่ ความลึกก็จะประมาณนี้นะครับดูข้างๆนี้นะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแหวนล็อกก็คือตัวนี้ ล็อกอยู่ด้านหลังอันนี้คือแหวนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตลอดเวลาเลยนะครับอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็ เราก็คลายนะครับเวลาทำงานก็คือ คลายตัวนี้น็อตรอบๆนี้นะครับสิบแปดตัวนะครับคลายออกมาปุ๊บ ตัวแหวนมันก็จะหลุดลงมานะครับอันนี้ที่อยู่ด้านหลัง แต่ตัวนี้เราก็สามารถขยับได้นะครับ เราก็เอาแผ่น ไปซ้อนไว้ด้านหลังแทนนะครับ อันนี้ก็จะได้ออฟเซ็ตลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะโชว์น็อตนะครับน็อตก็จะร้อยด้านหน้า สิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็ร้อยมันก็จะยึดอยู่ด้วยแหวนสีดำๆข้างหลังนี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือความลึกระดับที่สองนะครับ นี่ ก็ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ระดับแรกนะครับ อันนี้อันสองลึกลงไปนิดนึงนะ ก็หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะได้ลึกกว่านี้อีกเป็นระดับที่สามนะครับ ก็คลายน็อตเหมือนกันนะครับ สิบแปด ตัวนะครับน็อต เอ็ม สอง คูณแปดนะครับ คลายออกมาปุ๊บแหวนก็จะหลุดออกมานะครับ แหวนข้างหลัง แหวนล็อกตัวนี้หลุดออกมา แล้วก็ แผ่นนี้ก็หลุดออกมานะครับ แล้วนี้เรากลับด้านนะครับ ตรงนี้วางไว้กัน กลับด้านตรงนี้ ปั๊บ เอาด้านลึกนะฮะ ด้านลึก แผ่นที่เป็นด้านลึกเนี่ย ฝั่งนี้ แล้วเราก็วางแผ่นหน้าลงไปนะครับ แล้วก็ไขน็อตให้ยึดกับตัวแหวนด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นความลึก อีกระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหม ก็ลึกลงไปอีก ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลึกกว่านี้อีกลึกอันที่อันที่สุดเนี่ยนะลึกเมื่อกี้ลึกขนาดนี้ปุ๊บตัวดุมเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้หน้าดุม ก็คือเกือบจะเสมอเลยนะครับ นะ ถ้าเป็นที่เขาตั้งค่ามาจากโรงงานก็มันจะหุบเข้าไปนะครับ ดุมตรงนี้ เนี่ย นี่ก็เกือบเสมอนะครับ ก็หลังจากนั้นพอหลักอยากจะอันนี้เป็นต่อไปเป็นความลึกสุดท้ายนะครับ ลึกระดับที่สี่นะครับ แล้วก็คลายน็อตสิบแปดตัวนะครับ เสร็จปุ๊บตัวแหวนนี้ก็จะร่วงลงมานะครับ หลุดออกมา แล้วเราก็ ดันอันนี้ออกมา แล้วก็เอาฝาไปไว้ด้านหลังนะครับ จึ๊บ นี่อันนี้ก็คือลึกสุดเลย แล้วก็ไขน็อตสิบแปดตัวนะครับ ติดกับแหวนด้านหลัง นี่ นี่จะเป็นตัว offset ที่ลึกที่สุดอันดับสี่นะครับ ดูดุมด้านหลังเนี่ยก็จะโผล่ออกมานะ โผล่มาทางนี้เลย ก็จะทำให้ล้อเรา ถ่างขึ้นนะครับ ล้อกว้างขึ้นเนี่ย ฐานล้อกว้างขึ้นก็จะทำให้การยึดเกาะเกาะได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ProBuild ก็สามารถที่จะ ปรับได้ ความลึกได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็มีออปชันต่างๆมาให้มีเครื่องมือมาให้ สามชิ้นมีน็อตมาให้ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเล็ก อันนี้ก็เป็นการโชว์น็อตเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้น็อตแบบนี้ หรือไม่อยากได้ใช้น็อตแบบนี้ก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมจมก็ได้นะครับ สีดำเขาก็มีให้ ก็ ประมาณนี้นี่เองนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวนี้เป็นน็อตขนาด เอ็ม สอง คูณสิบสี่ นะครับ ก็เอาไว้เอาไว้ยึด ยึดเวลาเรายึดยางแรกๆนะครับ เพื่อที่เวลาจะ ใส่ยางมันก็จะได้ใส่ง่ายนะครับ เนี่ยเขาก็เอาตัวเนี้ย มายึดในรูตรงตรงเนี้ยตรงที่เป็นสิบแปดรูเนี่ยอันนี้เขาให้มาหก หกตัวก็อยู่ที่เราว่าจะ ใช้ตัวไหนก่อนนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกเป็นตัวนำร่องเพื่อที่จะทำให้การยึดยางเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับพอหลังจากนั้นพอพอยึดยางได้ตำแหน่งที่ดีแล้วเนี่ยเราก็เอาคลายตัว เอ็ม สอง คูณ สิบสี่ ตัวยาวเนี่ยออกแล้วก็ใส่ตัว ที่จะต้องติดกับล้อต่อไปแทนที่นะครับ ก็เขาก็ให้มา ครบถ้วนเลยนะครับทั้งน็อตทั้งเครื่องมืออันนี้เป็นตัว เอ็ม สี่ ล็อกนัทนะครับให้มาด้วยนะครับ หลากหลายมากนะครับ ProBuild ก็คุ้มค่านะครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ อาจจะดูโอ้ยราคาแพงจังแต่ว่ามันก็คุ้มค่าเพราะว่าปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ให้อุปกรณ์มา ครบถ้วนนะครับ ประมาณนี้ ครับเราก็ได้รู้จักไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวล้อ ProBuild นะครับของ Boom Racing นะครับนี้เป็นล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะได้ล้อใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะ เลือกใช้ของ ProBuild ได้เลยเพราะว่ามี การปรับเปลี่ยนได้นะครับไม่จำกัดเลยนะครับก็คือจะสีเปลี่ยนสีข้างหน้าเปลี่ยน ตัวขอบเป็นสีนู้นสีนี้ก็เปลี่ยนได้หรือปรับความลงความลึกก็ได้นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมของการ ทำล้อขึ้นมาสำหรับรถสเกลเนี่ยที่ พลิกโฉมวงการเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งล้อเนี่ยสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีใหม่เราก็ต้องซื้อใหม่ ซื้อล้อใหม่เลยนะฮะอันนี้ไม่อันนี้ซื้อแต่แผ่นหน้าคืออยากจะปรับตรงไหนเนี่ยได้หมดเลยมีแม้กระทั่งน็อตนะครับมีทั้งสีโครเมียมสีเงินสีดำว่ามีก็มีหลากหลายแบบครับน็อตเป็นหัวที่มันเหมือนเป็นหัวหมวกที่มันเหมือนจริงหรือเป็นหัวสกรูหัวจมใช้หกเหลี่ยม ไขเนี่ยก็มีนะครับ มีสรุปว่ามันมีความหลากหลายในการที่ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ProBuild นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเรานะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอนะครับสวัสดีครับ